โอเค สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกท่านนะ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับพอดีไปเจอคลิปหนึ่งมา
อาจจะเป็นทำคลิปรับรู้
ไปเจอคลิปนี้มาอันนี้ขออนุญาตเจ้าของ
เราก็เพิ่งมารู้ตอนนี้ เขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งเราล่วงหน้าเนาะ
คลิปแล้วก็เจ้าของเสียงนี้
แต่น้องก็คิดในมุมน้องอะแบบ
แล้วก็เพจนี้เพจสบายดีซิปนะขออนุญาตนิดนึง
ถ้าคนเราแบบ มีความเมตตากรุณาต่อกันอะ มันก็ต้องแบบ
พอดีมาฟังน้องเขาพูดนะครับ มันเป็นการ รีวิวจ้างงานของบอส น่าจะเป็นเมื่อปีกลาย ถ้าจำไม่ผิด จะเป็นการสตรีมมิ่งหรือจะเป็นการอัพคลิปหรืออัพภาพอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้ในมุมที่น้องออกมาพูดก็คือมีการมัดจำเงิน แล้วก็การแจ้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันมีการแจ้งอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าที่ สมมุติว่าเราจะไลฟ์วันนี้วันที่ 12 เนาะทุกคนเนาะคิวจ้างกันไลฟ์ 12 ก็จะมัดจำหนึ่งครึ่งหนึ่งสมมุติว่า 140,000 บาทแล้วก็จะมัดจำอยู่ที่ 70,000 เนาะ ทีเนี้ยในบล็อกนี้หรือว่าวันที่ 12 เนี่ยเราลงคิวเสร็จใช่ไหม สมมุติว่ามีเจ้าอื่นไม่สมมุติแหละมันมีเจ้าอื่นติดต่อมา เราก็ต้องปฏิเสธงานคิวงานออกเพราะว่าเรารับงานไว้แล้วเราก็ปฏิเสธทิ้งถูกไหม ทีนี้ ทางน้องเขาเองนะครับ <coughs> ติดปัญหาก็คือเรื่องส่วนตัวเรื่องที่ของเขาไม่พร้อมที่จะไลฟ์ขายหรือใดๆก็ตาม นะเขาก็แจ้งมาแล้วก็จะมีกำหนดเลื่อนว่าเลื่อนไปถึงเวลาที่เท่าไหร่ยังไงมันต้องมี ระยะเวลาของมันสมมุติว่าจ้างวันนี้เดือนนี้ จะให้เลื่อนไปถึงปีหน้าเชียวหรืออีก2 ปีไหม อันนี้คือคำถาม และถามว่าเห็นใจกันไหมต่างคนก็ต่างเห็นใจกันนะเลื่อนมา และเลื่อนเวลาเท่าไหร่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนไปถึงไหน ถ้าจะถามว่าเห็นใจกันไหมแล้วคิวงานที่มันหลุดไปล่ะ ทางคุณเองก็ต้องเห็นใจทางนี้ด้วย คิวงานหรือว่าคิวต่างๆเขาเรียกว่าคิวทองนั่นแหละในช่วงนั้นที่คุณจ้าง เนาะคิดกลับกันนิดนึงว่าถ้าบอกว่าไม่คืน มัดจำนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นความผิดที่คนที่รับงาน นะครับตัวคนจ้างมีปัญหาเองสุดท้ายจ้างแล้วมันไม่ได้ทำ มันทำไม่ได้ มันไม่ใช่ต้องให้ทางเรามารับผิดชอบด้วยหรือใดๆก็ตาม นะฮะคิวที่เราปฏิเสธทิ้งไปคิวที่เราไม่ได้รับ และใครรับผิดชอบมันก็คือคำถามเดิมนี่แหละทำไมเขาถึงมีมัดจำมัดจำก็เพื่อว่าถ้าคิวหลุดหรือไม่พร้อมใดๆใครคนใดคนหนึ่ง เงินตรงนี้ก็ต้องศูนย์ ก็จบอยู่แค่นั้นไม่ใช่หรือแล้วเรามาทำคลิปแล้วมาพูดอย่างเงี้ย สุดท้าย ผมนึกอย่างหนึ่งเลยว่าแล้วเอาไปเปรียบเทียบด้วยว่าหุ้ยคนนี้เนี่ยตอนนี้ฮอตจ้าง 50,000 อันนี้จ้างเป็นแสนเป็น 6-7 หมื่น อย่าไปเทียบอย่างนั้นสิในห้วงเวลาคนมันต่างกันเรทราคามันไม่ได้อยู่เท่าเดิม ณ วันนี้ปัจจุบันนี้สมมุติว่าเราไปจ้างศิลปินที่เขาไม่ดังหรือเขาเริ่มโรยลงมาเนี่ย คุณจะจ้าง100,000ไหมอ่ะมันก็ต้องถอยลงมา แต่ถ้าเขาดังอยู่ตอนนี้ คุณก็จ้างในเรทที่คุณต้องจ้างเขาก็แค่นั้นเอง อันนี้ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะฮะ ส่วนเรื่องเงินมัดจงมัดจำนะเอาจริงๆเจ้านายค่อยไม่ได้เป็นคนที่ใจร้ายใจดำหรือใจจืดใจดำขนาดนั้นนะ แต่เราต้องมองกลับกันนิดนึงว่า มันควรที่จะทำคลิปกลับมาถามอย่างนี้หรือไม่ แล้วทางพวกผมที่เสียผลประโยชน์ไป พี่เองเห็นใจพวกผมไหมล่ะ ก็แค่นั้นเอง ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะฮะ ก็แค่นี้นะครับ ไม่อยากตอบโต้อะไรมากมาย ไปลองคิดดู คุณก็เสียเราก็เสีย มัดจำเขามีไว้เพื่ออะไรอ่ะ คิดแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เนาะ โอเค ทุกคนฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ